คือแซ่บแซ่บอืมมมมมมอ้วนเอ้ยช่ำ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 คือช่ำช่ำดูโอ้โหอ้วนเอ้ยอร่อยไหมครับหืออร่อยไหมครับ <laughs> อันนี้กินแซ่บๆอืมเออหวานหวานแซ่บๆโอ้โหอืมอืมโอ้ยแซ่บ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 
ตาอยู่เลย
มามาแล้วมา
นะคะ
ทุเรียนทุเรียนของโปรดของโปรด
เดินอย่างเงี้ยเดินจะมาให้เกาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ
นะให้เกาอีกแล้วเออ
อ้วนแล้ว
อ้วนมากเลยอะ
อ้วนทันแล้ว
แต่ก่อนผอมนะจอเดี๋ยวนี้อ้วนแล้ว
มันกลับบ้านก็อ้วนตรงนั้นได้
อยู่นี่ไม่ได้ไปไหนกินแล้วก็นอนเนาะ เอ
เอ้
้
ย
ยอ้วนกูเอ้ย
น่ารักอ่ะ
อ่า <laughs> นอนให้เกาละโยมมาจากไหนนี่
หนู
เคยมาหลายรอบอยู่
หนูก็อยู่
เคยมาหลายรอบ
จำไม่ได้
พากันอยู่นี่เลยผมอยู่
เอาละ เขาว่าหนูคุ้นๆอยู่
เคยมาแต่
เอามาให้กินโอ้โหตั้งแต่
ช่วงนั้น งานยุ่งไม่ได้มา
อืม
ตอนที่จอโดนยิ่ง
ตั้งแต่ ตั้งแต่เดินเพ่นพ่านเนี่ย
งานเยอะไม่ได้ไปว่าจะไปเยี่ยมจออู้ไม่ได้ไปร้องไห้กับจอ
เหรออ๋อ
ตอนที่โดนเอาไปก็โอ้
เออ เออกินข้าวไม่ได้ก็มี
ร้องไห้ตลอดเลยหนู
โหแต่ก่อนยังไม่มีกรงก็เดินเพ่นพ่าน
แล้วมันนอนไงท้อง
เดินไอ้นี่
เอออยากให้เกาอยากให้เกาต้องเกาไม่หยุดเกาเบาๆนั่นแหละ
อ้วนจุ้มปุ๊กเลยอ่ะ
จอเสียงอะไร เสียง
นั่นเลย
ไม่เคยค่ะเพิ่งมา
อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่วังน้อย
นั่งรถโดยสารมาเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหย
นั่งรถโดยสารมา
อยู่วังน้อย
จ้า
โอ้โห
นั่งรถโดยสารมา
อยากมาเห็นน้องจ๋อ
หนูก็ไปทำงานทุกวันนั่นแหละวังน้อยอ่ะ อยู่แถวไหนอะ
เออ
อยู่ในตลาดค่ะ
อ๋อก็มันก็
ผ่านทุกวันแหละทำไอซี
ทำไออาร์ซีบางน้อย
อ๋อ
ไอซีวังน้อยอ่ะ
อ๋อ
น้องจ๋อ มาหาแล้วนะ หล่อมากเลยอะเนาะ
แต่ก่อนที่ว่าโดนไปยิ่งของนะอาจารย์
ใช่โอ้
ต้อง ต้องเหลือ
อ้วนจุ้มปุกเลย
เพราะว่าถ้าจะตอมใจบ้างกิน
เออฟังฟังนอนฟังด้วย
กินไม่ได้บ้างอะมันผิดที่ผิดทางตอนออกไปโอ้แสง พลิกด้านให้เกาบางทีก็หงายท้องให้เกาไม่เป็นไร
อ้วน
อืม
อืมสบาย
มันเขี้ยว
อยากจะอุ้มอะ
เออ อยากอุ้ม
มันเขี้ยวเนาะจออ้วนขึ้น
เกาข้างบนใช่ไหมโอ้
เออไอเราก็นึกว่าจะมากิน
ย
มีการให้วิ่งมาหาด้วยนะ
โอ้โห แล้วก็วิ่งอุตส่าห์วิ่งหนี
เกาข้างบนก็ไม่บอก
อ่าเกาแล้วเกาได้เกาได้เนี่ยเกาไข่แล้วเกาไข่ อ่าอะ
โอ
นี่
เกาข้างบ้นก็ไม่
ย
มาจาก
บอก
เบาๆ
วังน้อยมาเกาไข่ให้
อืมไม่ขี้เลย
โอ้โห นึกว่าจะขึ้นไปกินจอร้ายจัง
เออ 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 นอนตรงนั้นไม่สบายไม่สบายตัว
เออ
อ่าท่านี้นะเอาท่านี้
ประมาณเนี้ย
เออ
อ้าว
อืม
จะให้วิ่งเอ้ย
ท่านี้ท่านี้
นอนข้างบนไม่สบายตัว
จะมาให้ขายให้ก็ไม่บอกเอ้ยจะให้เกาก็ไม่บอก
ใกล้ๆอะเอ
ไม่ต้องกลัว
อ
เขาเตรียมตัว
หาวแล้วง่วงแล้วง่วงแล้ว
อ้าวหนึ่งสองสาม
เราน่ารัก
ช่วงบ่ายเขาก็อันนั้นอันนั้นอ๋อกดบันทึกเลยอย่ากดตรงแดงแหละตัวแดงอะตัวแดงนั่นแหละตรง
เราไม่รู้จริง
ตรงกลาง
กลางแหละ อ่ามันจะบันทึก
อืม
แล้วเราก็ถ่ายใหม่
ไม่เข้าไปใกล้ๆล่ะ ท่านี้นี่ท่านี้เขาทำประจำนะ
โอ้ยท่าเท่ๆท่าเท่
หายแล้ว
แล้วทีเนี้ยผมก็เลยไปดู
อ๋อตกลงแม่จะถูกสามตัวลง
นั่งอยู่บนหลังคาเลยตอนแรกผมนึกว่าจ๋อมันหลุดดูแล้วไม่ใช่มันตัวผอม
นะลูก
ๆอ๋อ
ผอมลง
เดี๋ยวแม่มาหาใหม่นะวันที่สิบหก
ผมก็เลย ไม่รู้จะเอาอะไรก็เลยเอากล้วยกับมะละกอไปให้ก็เออก็ลงมาเอานะ
เหรอ
เออ
โอ้นอน
จับมือหน่อยได้ไหม
หรือไม่
นอนสบาย
จับมือหน่อยได้
เห็น
สบาย
ไหมคะ
จับเบาๆอ่า นั่นแหละ <laughs> นอนให้เขาเก่า
น่าจะเป็น
การประทานจอของ
แอบท่า
อยู่อยู่
เรา
ประจำท่านี้ท่าประจำสอเคยเห็นอยู่
ตามป่าแหละไอ้ตรง
เราสัญญาวันที่สิบหกเราเจอกันนะคะ
นอนสบายสบายอ้วนเอ้ย
ท่าสวยด้วย
อ่า
นะท่าสวยเลย
ด้านฝั่งนี้ก็ได้
ได้ได้
ท่าสวยเลยท่าสวยนี่
อ่า
สุดยอดเลย
เอ้ยไข่คันตรงไข่
อ๋อคันอยู่เหรอคะ
คันตรงไข่เออ
อ่า
ต้องเกาไข่ให้
อ๋อค่ะ
เอ
อ่า
ยอ้วนเอ้ยอ้วนนอนสบายสบาย
มีโอกาสแล้วพี่ก็เอามือล้วงไข่เลย
เอามือมือลูบได้จ้ะมือลูบได้
ขอสามตัวตรงนะคะ
เออขอสามตัวตรง
อ่า
ไม่มีแป้งทา
เดี๋ยวสิบหกมาหานะค
เอาแป้งมาทา
ถ้าแป้งทาแล้วเลขออกมาสามตัวแดงๆมานี่ทำยังไงนี่
ะ สัญญานะ โอ้คันแล้วคัน้แล้ว
เอ ยคัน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 เอ้ยอ้วนเอ้ย
ขี้อ้อนนะ
แน่กี่ออน ถ้าอารมณ์ดีก็จะประมาณเนี้ยจ้ะ วันนี้อารมณ์ดีอยู่
น้องไม่ชอบเสียงดังเหรอ
ใช่แม่ก็ชอบเสียงดัง
อืม อะไรที่ทำให้ตกใจเขาไม่ใช่
ใช่อ๋ออันนี้โยมาเก่าให้นะ
เด็กน้อย
ท่านประธานจอของเรา
แป้งทาไข่หน่อยดิ
เออเอาแป้งมาทาไข่เร็ว
ไหนดูได้ได้สามตัวไหม
เฮ้
ฮะ
ยเพื่อนเอ้ย
ไหนดูนี่ไข่ไข่จอจะโชคป่ะหืม
นอนสบายสบาย
ปากจอหายดีแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
นอนให้เกาไข่ จะหายแล้วจะเหงือกหายบวมละ
อืม
น่าจะประมาณไป
เนี่ยว่าเป็นเพราะอะไรนะ
กัดพวกพลาสติกบ้างอะไรบ้าง
น่าจะเป็นแผลใช่ไหมแบบกัดของแข็งอะไร
บางทีเนี่ยเอาใครเอาอะไรมาให้อะ โดยยังไม่ทันเอาออกให้เขาจะกัดพลาสติกกระป๋องพลาสติกฉีกเองเลยนะแล้วโอ้โหบางกระป๋องมันแข็งอะ
อ๋อ จ้ะ อ๋ออย่างกับพวกกล่องใส่
อืม
ใช่ทั้งหมดเลย เขาจะกัดก็เขาเปิดไม่เป็น
จ้ะ
ทำตรงไหน บอกหน่อย
นอนนอนนอนเอ้ยเอามือ
โอ้อย่าบอกว่าฟันร่วงนะเต็มปากอยู่
เอามือ เท้าด้วยกัน อ่า เนี่ยเดี๋ยวถามว่าคันตรงไหน
ทำตรงไหน
คันตรงตูด <laughs> คันตรงตูดเออนอนสบายสบายวันนี้คันคอคันคอคัน
โอ้คันคาง
นะ
คอเออ
ไม่เอาอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
คันคออ้ามันใกล้ปากเกินไป <laughs> เอ้ยอ้วนอ้วน
เอาแล้วเอาอีก
ขี้อ้อนนะเนี่ยให้เกาตรงปากเลย
สบายสบาย
พี่ขายของอยู่ในตลาดเหรอ ในตลาดบางน้อยเหรออืม
ไม่ใช่ค่ะ อยู่ตรงป้อมตำรวจ ในซอยป้อมตำรวจทางซ้ายมือ เข้าไปในซอย
สบายสบายท่านประธานจองเรา
คันตรงไหนน้องจ๋อพนมมือเลยเหรอ
นอนยิ้มใช่พนมมือแล้วก็นอนยิ้มเลย
สบายใจเหรอ อยากมาหาเหรอเนี่ย
สบายสบาย
ตัวนั้นก็ไม่รู้หายไปไหนเลยตัวอืมไม่รู้มาจากไหนนะที่เอาไปอยู่บนหลังคาบ้านนะ
อ๋อ
แต่
หอม
เงาะจากวังน้อยเว้ย
น่ารักอะ
โอ้ย
โอ้อ้อนมากเลยอะ
นอนกินสบาย
หวานไหมลูกอืมน่ารักอะ
เม็ดเอาออกนะคะอาจารย์
กินแล้วกินแล้ว
เลือกลูกด้วยนะ
เหมือน
หาลูกแดงๆเออ
เออเรื่องลูกเรียนด้วย
พอเวลาลากกิ่งแล้วก็แกะกินอย่างนี้เหมือนคน
หนูเอามะเขือมาด้วยนะมะเขือเทศ
น่ะคนก็เลยทำปากด้วยเลยทีนี้จอ ขอสักลูกไหมจอ
แซ่บ
ขอสักลูกหน่อยจอแล้วอืมอ๋อมาแล้วค่ะ นั่นไง เขาบอกว่าพี่นิ่มมาแล้วค่ะ
โอ้โห รอนะเห็นตัวจริงอะ
อย่านอนแล้วเว้ยเอาพัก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 วันนี้มีคนชมณเดชน์บอกว่า โอ้ยทำไมนิ่มหน้าตาดีจังเลย โอ้ยคนยิ้มดีใจหัวเราะแบบโยมพี่เอ้ย <laughs> โอ้โหว่าจะบอกโยม ตาบอดสีหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
บอกว่านิ่มหน้าตาดีโอ้โหโยม
ลูกนะโอ้
เหมือนนอนสบาย
เอ๊ะแม่ คนนี้เขาหาแต่ของกินให้ลูกนะคนนี้
นั่งเหมือนหมดอะไรตายอยาก เหมือนซื้อหวยก็ไม่ถูก เหมือนอุกอังอาว เจ็ดขี้ก็ขี้ไม่ออก <laughs> ลูกเราโยมเอ้ยนั่งเหมือนชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลย ชีวิตไม่มีอะไรดีเลย เอออะผมหน้ากินน้ำ น้ำใต้ศอก เออเอออะนอนปะโอ้ยอ้วนกูนะกินแซ่บ
มาไป
เดี๋ยวโทรไปบอกเฮียก่อนเดี๋ยวส่ง
เอาเงินมา